การพัฒนาการศึกษาโดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืนด้วย WIA 4G Model โรงเรียนวัดนางเล่วได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติจริงในสถานศึกษา โดยการจัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการศึกษา โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืนด้วย WIA 4G Model โดยมีกระบวนการดังนี้ ปัจจัยนำเข้า ได้แก่ R Royal Policy พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนทั้ง 4 ด้าน N Network เครือข่ายการมีส่วนร่วม โดยโรงเรียนได้มีการสร้างเครือข่าย 9 เครือข่าย ในการเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาตามบทบาทและภารกิจของตน M Man ทรัพยากรบุคคลในสถานศึกษา ได้แก่ 1. นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างรอบด้าน ได้รับการสนับสนุนพัฒนาจากสถานศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม 2. ผู้สอนได้รับการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาทักษะด้านวิชาการ เพื่อให้พร้อมและมีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 3. ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ คอยส่งเสริมสนับสนุนอย่างรอบด้าน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา รวมไปถึงเป็นผู้ประสานเชื่อมโยงเครือข่าย 4. ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนในการจัดการศึกษา และมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพของนักเรียนและสถานศึกษา กระบวนการได้แก่ W Win คือเป้าหมายสู่ความสำเร็จ จากที่ได้ทำการศึกษาปัจจัยต่างๆ และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ผ่านกระบวนการสังเคราะห์สาระสำคัญ นำไปสู่แนวทางการปฏิบัติที่สอดคล้อง และรองรับกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา จึงได้มาเป็นเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน I Indoctrination การปลูกฝัง โรงเรียนมีการปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนดี โดยการบูรณาการผ่านกระบวนการเรียนการสอน โครงการ และกิจกรรม สร้างแรงจูงใจที่ดี การอบรมสั่งสอน และการเป็นแบบอย่างที่ดีของบุคลากรในสถานศึกษา รวมไปถึงการสร้างช่องทางให้ทำดี และสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมความดีต่างๆ A Apply การประยุกต์ใช้ มีการนำหลักพระบรมราโชบายด้านการศึกษา มาประยุกต์ใช้ในกระบวนการบริหารจัดการ และกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนคิดดี จิตใจดี มีอาชีพดี และมีสำนึกดี โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมบันไดประสบการณ์ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ดังนี้ บันไดที่ 1 เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยให้นักเรียนใช้เป็นหลักในการคิดในทุกๆ กิจกรรม โดยเชื่อมโยงเข้ากับหลัก 3 ห่วง 2 เงื่อนไข และ 4 มิติ บันไดที่ 2 กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม โรงเรียนได้มีการสอดแทรกคุณธรรมในกิจกรรมการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมต่างๆ บันไดที่ 3 กิจกรรมตลาดนัดพอเพียง โดยให้นักเรียนได้ฝึกการขาย เปิดโอกาสให้นักเรียนนำสิ่งของที่มีอยู่ที่บ้านนำมาขาย เพื่อฝึกให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าของเงินที่หามาได้ ควบคู่ไปกับการรักอาชีพที่สุจริต บันไดที่ 4 กิจกรรมธนาคารโรงเรียน โดยนักเรียนจะนำเงินมาฝากทุกวัน เพื่อให้นักเรียนได้มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และรู้จักการเก็บรักษาเงิน บันไดที่ 5 กิจกรรมฐานการเรียนรู้อาชีพ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน เข้ามาฝึกปฏิบัติให้กับนักเรียนได้เรียนรู้ทักษะการสร้างอาชีพที่สามารถทำให้เกิดรายได้ บันไดที่ 6 กิจกรรม 1 ชั้น 1 อาชีพ โดยโรงเรียนได้มีการกำหนดให้นักเรียนแต่ละระดับชั้นได้รับผิดชอบกิจกรรม เพื่อเป็นการฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียน บันไดที่ 7 กิจกรรมจิตอาสา โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกการเป็นพลเมืองที่ดี มีความเสียสละ มีความรับผิดชอบ และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม และบันไดที่ 8 กิจกรรมการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาต่อยอดให้กับผู้เรียน มีการส่งนักเรียนเข้าร่วมการอบรมต่อยอดในกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในกิจกรรมต่างๆ ผลลัพธ์ จากกระบวนการพัฒนาส่งผลให้เกิด 4G ดังนี้ 1. Good Idea คิดดี นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา และมั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. Good Heart จิตใจดี นักเรียนรู้จักแยกแยะ ประพฤติในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม และช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง 3. Good Career อาชีพดี นักเรียนมีทักษะด้านการประกอบอาชีพ และมีรายได้ระหว่างเรียน สามารถสะสมเป็นทุนการศึกษา และช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้ 4. Good Sense สำนึกดี นักเรียนเป็นพลเมืองที่ดี รู้จักหน้าที่ของตน มีความเสียสละ มีน้ำใจ และมีความเอื้ออาทรต่อผู้อื่น